ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาดู โคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ที่บอกกันน้ำนะครับ แต่จากที่เห็นตอนนี้ ไม่น่าจะกันน้ำนะครับ เต็มๆเลย ส่วนล่างนี้คือผม ตะแคงนะครับ ตะแคงหลอด แล้วก็ เอียงในลักษณะแบบนี้ ผ่านไป หลายเดือนนะครับ ได้มีโอกาสมาตรวจสอบดูก็ เรียบร้อยไปแล้วครับ มีท่านไหนเคยเจออย่างนี้บ้างไหม ขึ้นสนิมนะครับ เนื่องจากแช่อยู่ในน้ำ เรียบร้อยไปแล้ว แบตเตอรี่ ยังต้องดูสภาพกันอีกทีหนึ่งว่า ยังใช้งานได้ไหม ยังมีส่วนไหนที่พอจะ เป็น อะไรนะครับ เป็นอุปกรณ์ สำรองพลังงาน ได้หรือเปล่า แต่ในส่วนนี้น่าจะมีปัญหาไปแล้ว นะครับ เพราะแช่ในน้ำ ไม่รู้ว่าระบบ IP ตัวนี้ ที่เขียนว่า IP66 กันได้ในระดับไหนนะครับ แต่ตอนนี้ที่เห็นก็คือ เรียบร้อยครับ